ภาคการเกษตรกันบ้างนะครับ
ไปกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมคะสภาเกษตรจังหวัดพิจิตรนะคะได้มีการขับเคลื่อนพิจิตรโมเดล พื้นที่ต้นแบบเศรษฐพื้นที่ต้นแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะอย่างปลอดภัยนะคะ รวมไปถึงมีการจัด plan นะคะว่าจะตั้งเป็นตลาดชุมชนในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนของการมีส่วนร่วมค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านหนองหูช้างนะคะอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรทางด้านของนายแสนเกิดฤทธิ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรนะคะพร้อมกับภาคเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดพิจิตรแล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะร่วมกันประชุมกำหนดทิศทางแล้วก็ดำเนินการงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเกษตรอินทรีย์และปลอดภัยประกอบไปด้วยสองเรื่องหลักนะคะนั่นก็คือการกำหนดหลักสูตรการเรียนการสอนโรงเรียนยุวเกษตรอินทรีย์โดยวิทยาลัยชุมชนพิจิตรจะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะกำหนดหลักสูตรดังกล่าวขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับการจัดตั้งตลาดชุมชนในรูปแบบวิสาหกิจเพื่อชุมชนนะครับโดยใช้โรงเรียนและชุมชนเป็นศูนย์กลางฐานการผลิตเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้มีกลไกการสนับสนุนการผลิตและการตลาดในพื้นที่เพื่อให้เกิดการเติบโตและการหมุนเวียนของเศรษฐกิจฐานรากชุมชนมีส่วนร่วมมีความเข้มแข็งมีผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรนะครับมีผักปลอดสารพิษเพื่อบริโภคที่ชุมชนก็สามารถจำหน่ายได้เองมีเงินเก็บออมสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยนะครับในอนาคตนี่ก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีนะครับขับเคลื่อนพิจิตรโมเดลพื้นที่ต้นแบบเกษตรอินทรีย์และก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม